ชามาจะชิงชามาจะชิงชา ชิงชาเนี่ยท่านี้ โอ้ หลังจากที่เกม Salon The Phrase มันเข้าไม่ได้นะครับหมายถึงแมปเต้นที่ฮิตกันนะครับมันเต้นมันเข้ายากนะมันมีวิธีเข้าอยู่ครับแต่ว่าเรามาเล่นแมปนี้แก้ขัดกันไปก่อนนะครับผมว่ามันน่าจะเกิดข้อผิดพลาดอะไรสักอย่างนะหรือไม่ก็เขากำลังพัฒนาอยู่ครับแต่มันมีวิธีเข้าอยู่นะครับไปดูคลิปพี่ต้นได้เลยนะครับแมปนั้นแต่ผมจะเล่นแมปนี้นะครับแก้ขัดมาตอนนี้เราอยู่หน้าผับแล้วนะก็ผมว่าเล่นสนุกได้เหมือนกันนะแล้วดูแมปนี้ก่อนครับเนี่ยมันก็เต้นได้เหมือนกันนะแต่เดี๋ยวดูมันมีท่าอะไรบ้าง <laughs> เนี่ยเต้นนี่ได้เว้ย ท่านี้ก็เต้นได้นี่หว่า โยเจ้าโอ้มีหันหน้าหันหลัง อ๋ออันนี้ท่าอะไรวะ แสงมันจ้า โอ้ยย่ำเท้า ผมว่ามันเป็นแมปไอ้เนี่ยว่ะเหมือนเต้นท่าเต้นแบบฝรั่งเขาเต้นกันหน่อยเนาะ เอ้ยนี่ไงท่านี้มีเฉยว่ะ ซึ่งในเกมอันนั้นผมได้ทำคลิปไปแล้วซึ่งมันมีอยู่นะ เนี่ย <laughs> ชามาจะชิงชามาจะชิงชา ชิงชาเนี่ยท่าเนี้ย โอ้ ใครมันคิดท่าเต้นมาวะ โอ้โหอันนี้เต้นแบบผู้ดีว่ะ เกิน โอ้โหไม่สะใจเลยว่ะเพื่อน อ๋อผมรู้แล้วทำไม Salon The Fresh มันถึงดังนะ มันมีท่าเต้นกวนๆนะครับแต่อันนี้มันเหมือนท่าเต้นที่คิดมาแล้วเหมือน ท่าเต้นสำเร็จรูปอะเนาะซึ่งมัน <laughs> ยังไม่เหมือนนะครับมันยังไม่เหมือน มันยังไม่ฟรีสไตล์พอเดี๋ยวออกไปเดินวิ่งเล่นข้างนอกกันดีกว่า หยุดเต้นก่อนครับ ตอนนี้ข้างนอก โอ้คนอยู่หน้าผับเพียบเลยน่าจะเป็นเพราะว่าเข้าแมปนั้นไม่ได้นะ ถ้าอยากเข้าได้ก็ผมบอกไปแล้วครับดูคลิปพี่ต้นนะก็ สามารถเข้าได้ครับ เขาสอนวิธีการเล่นอยู่นะเฮ้ยตรงนี้มีขายนี่ด้วย มันฝรั่ง โอ้ เฮ้ยนี่ไงเลบ้านเราเลบ้านเรามีเฉยว่ามันมีชั้น2ด้วยนี่หว่า เดี๋ยวลองไป ฝั่งตรงข้ามดูกูดีกว่าอันนี้มีรถพยาบาลเหรอเนี่ยตรงนี้มันเหมือนมีพลุด้วยนะ โอ้ JNP ผับ JNP ครับไอ้ยาตรงนี้มีหัวใจวิ่งวิ่งขึ้นมาด้วย สวยมาก ตรงนี้มีหัวใจนะครับไว้ถ่ายรูปได้นะ เหมือนเป็นงานแต่งเลย Epic Studio กด E เพื่ออะไร ตรงนี้มีโบสถ์ด้วยโบสถ์คลิป อะไรวะเนี่ย ใช่ไหมมันใช่โบสถ์ไหมเนี่ยโบสถ์อะไรจะมาอยู่ตรงข้ามผับ จบแล้วทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในแมป Salon the Fresh นะครับบ๊ายบาย หลังจากที่เกม Salon the Fresh มันเข้าไม่ได้นะครับหมายถึงแมปเต้นที่ฮิตกันนะครับมันเต้นมันเข้ายากนะมันมีวิธีเข้าอยู่ครับแต่ว่าเรามาเล่นแมปนี้แก้ขัดกันไปก่อนนะครับผมว่ามันน่าจะเกิดข้อผิดพลาดอะไรสักอย่างนะหรือไม่ก็เขากำลังพัฒนาอยู่ครับแต่มันมีวิธีเข้าอยู่นะครับไปดูคลิปพี่ต้นได้เลยนะครับแมปนั้นนะแต่ผมจะเล่นแมปนี้นะครับแก้ขัดมาตอนนี้เราอยู่หน้าผับแล้วนะก็ผมว่าเล่นสนุกได้เหมือนกันนะแล้วดูแมปนี้ก่อนครับเนี่ยมันก็เต้นได้เหมือนกันนะแต่มันเดี๋ยวดูมันมีท่าอะไรบ้าง <laughs> นี่เต้นนี่ได้เว้ย ท่านี้ก็เต้นได้นี่หว่า โยโจโอ้มีหันหน้าหันหลัง อ๋ออันนี้ท่าอะไรวะ แสงมันจ้า โอ้ยย่ำเท้า ผมว่ามันเป็นแมปไอเนี่ยว่ะเหมือนเต้นท่าเต้นแบบฝรั่งเขาเต้นกันเนาะ เอ้ยนี่ไงท่านี้มีเฉยว่ะ ซึ่งในเกมอันนั้นผมได้ทำคลิปไว้แล้วซึ่งมันมีอยู่นะ เนี่ย <laughs> ชามาจะทิงชามาจะทิงจะ จะทิงจาเนี่ยท่าเนี้ย โอ้ เนี่ย ใครมันคิดท่าเต้นมาวะ โอ้โหอันนี้เต้นแบบผู้ดีว่ะ เกิน โอ้โหไม่สะใจเลยว่ะเพื่อน อ๋อผมรู้แล้วทำไม Salon de Fresh มันถึงดังนะ มันมีท่าเต้นกวนๆนะครับแต่อันนี้มันเหมือนท่าเต้นที่คิดมาแล้วเหมือน ท่าเต้นสำเร็จรูปอะเนาะซึ่งมัน <laughs> ยังไม่เหมือนนะครับมันยังไม่เหมือน มันยังไม่ฟรีสไตล์พอ เดี๋ยวออกไปเดินวิ่งเล่นข้างนอกกันดีกว่า หยุดเต้นก่อนครับ ตอนนี้ข้างนอก โอ้คนอยู่หน้าผับเพียบเลยน่าจะเป็นเพราะว่าเข้าแมปนั้นไม่ได้นะ ถ้าอยากเข้าได้ก็ผมบอกไปแล้วครับดูคลิปพี่ต้นนะก็ สามารถเข้าได้ครับ เขาสอนวิธีการเล่นอยู่นะเฮ้ยตรงนี้มีขายนี่ด้วย มันฝรั่ง โอ้ เฮ้ยนี่ไงเลบ้านเราเลบ้านเรามีเฉยว่ามันมีชั้นสองด้วยนี่หว่า เดี๋ยวลองไปฝั่งตรงข้ามดูกูดีกว่า อันนี้มีรถพยาบาลเหรอเนี่ย ตรงนี้มันเหมือนมีพลุด้วยนะ โอ้ JNP ผับ JNP ครับไอ้ยาตรงนี้มีหัวใจวิ่งวิ่งขึ้นมาด้วย สวยมาก ตรงนี้มีหัวใจนะครับ ไว้ถ่ายรูปได้นะ เหมือนเป็นงานแต่งเลย Epic Studio กด E เพื่ออะไร ตรงนี้มีโบสถ์ด้วย โบสถ์คิด อะไรวะเนี่ย ใช่ไหมมันใช่โบสถ์ไหมเนี่ย โบสถ์อะไรจะมาอยู่ตรงข้ามผับ จบแล้วทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับแบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในแมป Salon the Fest นะครับ บ๊ายบาย